สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงสุธาสินี ปิ่นปราณี แพทย์ผู้บริหารประจำลากราซคลินิกค่ะ ปัญหาเรื่องของความหย่อนคล้อยเนี่ยที่มีตามอายุเนี่ย เป็นปัญหาซึ่งพบในคนไข้ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเริ่มอายุไม่เยอะเลยนะคะ ในเรื่องของความหย่อนคล้อย 30 กว่าก็เริ่มหย่อนกันแล้วนะคะ สมัยโบราณเนี่ยถ้าเราจะผ่าตัดดึงหน้าเนี่ยคงจะเป็นเรื่องใหญ่นะคะ เพราะว่าจะต้องมีการกรีดแผลที่หลังหูยาวมาหลายเซนเลยนะคะ แล้วก็ดึงถลกหนัง แล้วก็เข้าไปเย็บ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 แล้วก็ดึงมีแผลเป็นหลังหูนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อเสียก็คือ 1 มีแผลเป็นระยะพักฟื้นนาน 2 บางทีดึงแล้วไม่เท่ากันนะคะ วันนี้หมอจะพูดให้ฟังถึงเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดเลย ซึ่งให้ผล เทียบเท่ากับการดึงหน้าด้วยการผ่าตัดแบบมีแผลยาวหลังหูได้เลยทีเดียวนะคะ แต่ปัจจุบันไม่ต้องมีแผลขนาดนั้นแล้วนะคะ เพราะว่าเราจะใช้เครื่องมือเนี่ยเล็กๆประมาณสัก 2 มิลนะคะ สอดเข้าไปใต้ผิว เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมี รอยเจาะรูตรงนี้เป็นแค่รูเล็กๆนะคะ ที่หลังใต้หูนะคะ ที่คอก็จะมีตรงนี้ 1 จุดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่ตรงนี้ก็จะมีตรงนี้ 1 จุด เพราะฉะนั้นเนี่ย มีแผลน้อยมากนะคะ แทบไม่เห็นนะคะ ซ่อนอยู่ตามไรผม แล้วก็ไม่มีแผลเป็นนะคะ เรื่องของเรื่องก็คือให้ผลการรักษาที่เทียบเท่ากับการผ่าตัดด้วยวิธีสมัยก่อนเลยนะคะค่ะ วิธีนี้เราเรียกว่า ทำตัว Face Tite นะคะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ ก็คืออาจจะต้องหยุดกินยาในกลุ่มห้ามเลือดหรือกลุ่มวิตามินที่มีผลต่อการหยุดของเลือดนะคะ แล้วก็ หมอก็จะใส่ยาชาเข้าไป บริเวณที่ต้องการทำนะคะ แล้วก็เจาะรูเล็กๆ 2 มิลอย่างที่บอก แล้วก็สอดเครื่องมือเข้าไป เครื่องมือเนี่ยหลักการของเครื่องมือของ Face Tite เนี่ยจะเป็นการใช้คลื่นวิทยุไฟฟ้านะคะ ซึ่งเราทราบอยู่แล้วว่าคลื่นวิทยุไฟฟ้าเนี่ยมีส่วนที่จะช่วยในการหดกระชับของคอลลาเจนทำให้เส้นใยคอลลาเจนตึงขึ้นแน่นขึ้น และมีการซ่อมมากขึ้น นอกเหนือจากนั้นก็จะทำให้ชั้น SMAS เนี่ยมีการหดตัวได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะสอดเครื่องมือแล้วก็ปล่อยคลื่นวิทยุไฟฟ้านะคะ ในคนไข้ที่มีไขมันส่วนเกินด้วย เช่นหน้าอูมเยอะๆเนี่ย นอกจากเราปล่อยคลื่นวิทยุไฟฟ้า เราก็จะมีการดูดไขมันส่วนเกินออกมาด้วยเช่นกันนะคะ ปัญหาถุงใต้ตาเราก็จะมีโพรบเล็กๆสอดเข้าไปทำให้มีการกระชับของบริเวณใต้ตานะคะ เพราะฉะนั้นปัญหาถุงใต้ตาก็จะแก้ โดยที่เราก็จะชะลอการผ่าตัดด้วยการกรีดใต้ หนังตาล่างนะคะ วิธีการนี้ก็จะช่วยให้ชะลอการผ่าตัดไปได้นะคะ ใต้คางเนี่ยเวลาทำเสร็จก็จะมีแนวคางที่ชัดเจนนะคะ อย่างที่เรียนนะคะ หลังทำเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของการบวมจากยาชาเล็กน้อยนะคะ สัก 3-5 วัน แต่ว่าเราก็ใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติ สัปดาห์แรกอาจจะมีเรื่องของการบวมจากยาชาก่อนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยสัก 2-3 สัปดาห์จะเริ่มเห็นเขาโครงหน้าที่ชัดขึ้นตึงขึ้นนะคะ ไอ้ถุงๆตรงนี้ก็จะถูกดึงขึ้นนะคะ โหนกแก้มก็จะสูงขึ้น แนวคางก็จะชัดเจนขึ้น เหนียงหรือไขมันใต้คางก็จะลดน้อยลง เพราะฉะนั้นวิธีนี้เนี่ย ให้ผลที่ค่อนข้างชัดเจนและผลจะอยู่ได้นานมากกว่าถ้าใช้เครื่องมือแพทย์ตัวอื่นค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอย่างที่เรียนว่า ถ้าเรามีปัญหาหน้าหย่อนคล้อย จะใช้วิธีอะไรดีล่ะ มีเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ก็คงจะต้องเข้ามาพบคุณหมอมาเข้ารับการปรึกษามาดูซิว่าเราเหมาะกับเครื่องมือไหนนะคะ สามารถที่จะดูข้อมูลเบื้องต้นได้ที่เว็บไซต์ของเรานะคะ ที่ www.lagraceclinic.com นะคะ หรือโทรมาสอบถามข้อมูลเบื้องต้นที่ Call Center 1754 นะคะ เรามี 19 สาขานะคะ หรือจะเข้ามาพบคุณหมอเพื่อรับการตรวจปัญหานะคะ แล้วก็วิเคราะห์ แล้วก็แนะนำเครื่องมือที่เหมาะกับเราได้ที่ทุกสาขาของ ลา กราซ คลีนิก ค่ะ